ท่องยุทธภพโดยขุนน้ำหมึก เปิดศึกคนคุ้นเคย เดิมพันข้ามพรรควีรศักดิ์แป้งมันโคราชประกาศศึกพิพัฒน์น้ำมันปักใต้ชิงเก้าอี้รมวท่องเที่ยวและกีฬาแม้เคยสังกัดค่ายเดียวกัน วันนี้ค่ายแป้งมันพันล้านสวมเสื้อสีแดงมีแต้มต่อและกองหนุนเพียบ ขณะที่การจัดโผคณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่งยังไม่ลงตัวเนื่องจากพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรคยังต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีรวมถึงภายในเพื่อไทยก็ยังฝุ่นตลบประเสริฐจันทรรวงทองสสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคและกำนันป้อวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศล อดีตรมชคมนาคม ในนามซุ้มโคราชมีสสสิบสี่คนปักธงจองสองกระทรวงคือคมนาคมและท่องเที่ยวและกีฬาประเสริฐจันทรรวงทองชิงดำสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจส่วนกำนันป้อวีรศักดิ์ข้ามพรรคไปท้าชิงโกเกียพิพัฒน์รัชกิจประการ ก่อนวันโหวตนายกมีรายงานข่าวอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยยื่นข้อเสนอไปที่เพื่อไทยว่าขอมหาดไทยกับท่องเที่ยวและกีฬาส่วนคมนาคมและสาธารณสุขยกให้เพื่อไทยไปเลย ในว่าทีมเจรจาเพื่อไทยจะส่งต่อให้เศรษฐาทวีสินนายกป้ายแดงเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะให้ตามคำขอของภูมิใจไทยหรือไม่แต่ที่แน่ๆคือคู่มวยข้ามพรรคที่ต้องสู้กันดุเดือดคือกำนันป้อโคราชกับโกเกียหัดใหญ่กำนันป้อวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลอำลาภูมิใจไทยด้วยหัวใจช้ำๆเหมือนคนไม่มีค่าและตัดสินใจนำพลพรรคโรงแป้งมันสายเอี่ยมเฮงและเอี่ยมธงชัยเข้ามาสังกัดค่ายทักษิณทีมกำนันป้อภายใต้แบรนด์เพื่อไทยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกวาดสสได้สิบสองที่นั่งจากทั้งหมดสิบหกที่นั่งแบ่งออกเป็นสองซุ้มย่อยคือซุ้มแป้งมันเจ็ดคนและซุ้มประเสริฐห้าคนบวกกับสสบัญชีรายชื่ออีกสองคนคือประเสริฐจันทรรวงทองและสุดาวันหวังสุภกิจโกศลรวมแล้วซุ้มโคราชมีสสสิบสี่คนสำหรับตำแหน่งรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬากำนันป้อจองไว้ให้ลูกสาวคนโตสุดาวันหวังสุภกิจโกศลสสบัญชีรายชื่อและอดีตกรรมการผู้จัดการบริษัทแป้งมันเอี่ยมเฮงอุตสาหกรรมจำกัดซึ่งแวดวงธุรกิจแป้งมันจะรู้จักสุดาวันหวังสุภกิจโกศลแม่ทัพใหญ่ค่ายเอี่ยมเฮงเป็นอย่างดีสุดาวันเป็นคู่ชีวิตของป๊อปนิกรโสมกลางสสนครราชสีมาเขตแปดซึ่งเป็นลูกชายของสมศักดิ์โสมกลางอดีตสสพรรคไทยรักไทยสามสิบปีที่แล้วกลุ่มเรือประมงย่านน่านน้ำอันดามันย่อมรู้จักชื่อเสียงของโกเล็กและบริษัทภาคใต้เชื้อเพลิงจำกัดโกเล็กมีลูกชายสามคนคือโกเกียพิพัฒน์รัชกิจประการโกโตพิบูลรัชกิจประการและโกนังพิทักษ์รัชกิจประการปัจจุบันบริษัทภาคใต้เชื้อเพลิงได้เข้าตลาดหลักทรัพย์และเปลี่ยนชื่อเป็นบมจ พี ที จี Energy ดำเนินธุรกิจสถานีบริการน้ำมัน พี ที เนวินได้รู้จักโกเกียและเจเปียหน้าที่รัชกิจประการตั้งแต่สมัยพรรคพลังประชาชนก่อนจะย้ายมาที่พรรคภูมิใจไทย โกเกียเจเปียรับหน้าที่เป็นแม่ทัพปักใต้ ค่ายสีน้ำเงินสร้างผลงานโดดเด่นมาตั้งแต่สมัยการเลือกตั้งปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง รัฐบาลประยุทธ์สอง พิพัฒน์รัชกิจประการได้นั่งเก้าอี้รมวท่องเที่ยวแทนพัญญา การเลือกตั้งสสที่ผ่านมาโกเกียะพิพัฒน์นำภูมิใจไทยกวาดเก้าอี้มาได้ สิบสอง ที่นั่ง โกเกียะจึงหวังที่จะเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวอีกสมัยเพื่อสารงานต่อ เมื่อต้องเจอคู่แข่งสายแข็งอย่างกำนันวีรศักดิ์คงต้องวัดใจนายกเศรษฐาว่าจะตัดสินใจเลือกค่ายไหน น้ำมันหาดใหญ่หรือแป้งมันโคราช